ในหลายๆท่าของการฝึกโยคะเหมาะสำหรับผู้สูงอายุมากค่ะ เพราะว่าผู้สูงอายุต้องการสร้างกล้ามเนื้อให้ร่างกาย กล้ามเนื้อในร่างกายของเราเนี่ยนับวันก็คือจะเสื่อมลงไปหมดลงไปในทุกๆวัน ถ้ายิ่งเราไม่ใช้งานกล้ามเนื้อก็จะลีบเล็กลง สังเกตจากผู้ป่วย ถ้าติดเตียง กล้ามเนื้อก็จะลีบเล็กลง เช่นเดียวกันกับผู้สูงอายุ ถ้าคิดว่าการสูงวัยแล้วไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องออกกำลังกาย นั่นคือการคิดผิดนะคะ เพราะร่างกายเราเขาจะดีเทคตัวเอง ถ้าไม่ใช้งานส่วนไหนส่วนนั้นเล็ก ถ้าไม่ใช้งานส่วนไหนแสดงว่าส่วนนั้นไม่สำคัญและร่างกายจะไม่เอาไว้ ดังนั้นกล้ามเนื้อเป็นสิ่งที่ควรจะต้องเอาไว้ในทุกๆวัยนะคะ เพราะกล้ามเนื้อหนึ่งในนั้นคือช่วยสลายไขมันที่เรากินเกินเราเก็บเกินเข้าไปในร่างกาย คราวนี้ในผู้สูงอายุมีโยคะหลายๆท่าที่เหมาะกับการออกกำลังกายของท่านมาก หลายๆท่าในโยคะนะคะ ช่วย support แกนกลางลำตัว ช่วยพยุงกระดูกสันหลัง ช่วยรักษาข้อเข่าอักเสบ ช่วยรักษาความแข็งแรงให้ข้อเท้าและนิ้วเท้าต่างๆ สังเกตว่าโรคที่จะมาตามมาเลยคือนิ้วล็อกเห็นไหมคะ อันนี้ไม่ต้องผู้สูงอายุเลย นิ้วล็อกข้อนิ้วเสื่อม หินปูนเกาะข้อนิ้ว เป็นโรคที่สมัยเนี้ยคนปัจจุบันหรือปกติแบบวัย 30-40 ปี 50 ปีก็เป็นได้ ไม่ต้องถึงผู้สูงอายุ โรคต่างๆพวกนี้ค่ะ โยคะช่วยฝึกแล้วช่วยทำให้อาการเหล่านี้หายไปได้ ไม่ใช่แค่สร้างกล้ามเนื้อนะคะ โยคะเนี่ยแต่เหมาะที่สุดเลยสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อและคิดต่อว่าใครต้องการสร้างบ้าง สร้างแค่ไหนอย่างไร ผลพวงของการสร้างกล้ามเนื้อแล้วทุกส่วนในร่างกายแข็งแรงตามไปด้วยหมดเลยค่ะ ทุกข้อต่อสำคัญสำคัญแม้กระทั่งข้อนิ้วอย่างที่นำพูดเมื่อกี้ มาฝึกโยคะกันนะคะ โยคะมีหลากหลายร้อยแปดพันแปดเป็นหมื่นหมื่นท่า เราสามารถเลือกท่าที่มันเหมาะกับสภาพร่างกายของเราแล้วเอามาฝึกค่ะ ลองฝึกโยคะกันดูโยคะสามารถฝึกได้ตลอดเวลาเช้ากลางวันหรือเย็น เพราะโยคะเปรียบแล้วเหมือนการฝึกสมาธิไปด้วยในตัวทุกท่านะคะ แม้กระทั่งจะเป็นแบบ power หรือเป็นแบบผู้สูงอายุธรรมดาฝึก ก็ให้ท่านเหมือนฝึกโยคะแล้วท่านได้ทำสมาธิไปด้วย ลองดูค่ะ โยคะเอามาปรับใช้กับทุกวัยและทุกคนในบ้านได้ ลองฝึกโยคะกันดูนะคะ แล้วทุกคนจะรักโยคะ